ชายที่เกิดมาไม่สมบูรณ์แบบ ชายที่มีพรสวรรค์เรื่องรถอย่างเทพ คว้าชัยชนะรายการ F1 ที่เด็กที่สุดในประวัติศาสตร์ กลายมาเป็นตำนานนักสร้าง นักขับ ผู้สร้างรถสปอร์ตที่ทุกวันนี้คนยังต้องตามหาเขาคือบรูซเลสลี่แมคลาเรนเอาละครับ วันนี้ ยี่สิบสี่ Chem Innova มีเรื่องของบรูซเลสลี่แมคลาเรนครับ นักแข่งระดับตำนาน และนักสร้างที่อยู่ในระดับหัวแถวของวงการมอเตอร์สปอร์ตบนโลกใบนี้ครับ เรื่องราวของเขาจะเป็นยังไง มารู้ไปพร้อมๆกันครับ ในวันที่ สามสิบ สิงหาคม หนึ่งเก้าสามเจ็ด บรูซเลสลี่แมคลาเรนได้ถือกำเนิดขึ้นที่สถานพักฟื้นเด็ก Wilson Home for Children Children ในเมืองเล็กๆ อย่างโอ๊กแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์ครับ พอบรูซอายุได้ เก้า ขวบ เขาได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ว่าเขาเป็นโรคเพิร์ธที่สะโพกทำให้ขาซ้ายของเขาสั้นกว่าขาขวา และเขาต้องพยายามรักษาร่างกายของเขา เขาต้องใช้รองเท้าเสริมส้นเท้าของเขา เพื่อเขาเดินได้ตัวไม่โยก เดินได้ตามปกติเหมือนคนทั่วไป ส่วนพ่อของบรูซนั้นเขาเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมัน เขาได้ช่วยบรูซในการซ่อมรถสปอร์ตในยุคนั้นอย่างออสตินเซเว่นอุสเตอร์ในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เซอร์แจ็คบราแฮม นักแข่งรถ F1 ที่สร้างชื่อเสียงในยุโรปได้มาที่ประเทศนิวซีแลนด์เพื่อจัดการแข่งขันรถยนต์ เขาได้รับข้อเสนอให้ไปพักอยู่ที่บ้านของตระกูลแมคลาเรน ระหว่างที่อยู่ในนิวซีแลนด์นั้น เขาได้พบความสามารถพิเศษของบรูซที่ขับรถได้เป็นอย่างดี และแจ็คก็มองเห็นอะไรในตัวเขาก่อนที่จะพาเขาไปแข่งในยุโรปในนามของทีมคูเปอร์ด้วยวัย ยี่สิบสอง ปี ในสนามแข่งขันที่ยุโรปบรูซมีความมุ่งมั่นอย่างมากในการแข่งขันรายการอย่าง British Grand Prix หนึ่งเก้าห้าเก้า เขาสามารถสู้กับเซอร์สติงมอสที่โคตรเก่งในเวลานั้นได้อีกด้วย วันที่ สิบสอง ธันวาคมในปีเดียวกัน รายการอย่าง United States Grand Prix ที่วัตกินเกรน แม็กลาเรนกลายเป็นผู้ชนะที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ ด้วยวัย ยี่สิบสอง ปี สาม เดือน สิบสอง วัน เขายังคงเป็นเด็กอายุน้อยลำดับที่ หก ที่เอาชนะรายการแข่งขันในรายการ F1 ได้บรูซกลายเป็นนักแข่งระดับแถวหน้าตลอดช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ เขาออกสตาร์ทรายการกลางปีกว่า หนึ่งร้อย ครั้ง และคว้าชัยชนะ สี่ ครั้งในรายการ F1 แม็กลาเรนยังเอาชนะในรายการ ยี่สิบสี่ Hour of Le Mans หนึ่งเก้าหกหก อีกด้วย และ ยี่สิบสี่ Chem Innova ผลิตภัณฑ์ดูแลรถครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ล้างรถ เคลือบรถ เคลือบสี ล้างล้อ ลบรอย สามารถสั่งซื้อได้ที่ LINE Official Facebook TikTok Lazada และ Shopee นะครับ ในนามของ ยี่สิบสี่ Chem Innova ครับ โอเคครับ มาต่อกันเลย ในปี หนึ่งเก้าหกสี่ บรูซอายุครบได้ ยี่สิบเจ็ด ปี เขาได้สร้างรถสปอร์ตคันแรกอย่าง เอ็ม วัน เอ และเปิดตัวรถ F1 คันแรกอย่าง เอ็ม ทู บี ในการแข่งขันโมนาโกกลางปี หนึ่งเก้าหกหก ครับ แต่ข่าวใหญ่ที่สุดก็คือการเปิดตัวรถ เอ็ม วัน บี ในการแข่งขันรถทางเรียบ canam ในทวีปอเมริกาเหนือ ส่วนทาง เอ็ม ทู บี ในสี Papaya Orange หรือสีส้มมะละกอที่เป็นเครื่องหมายการค้าของ mclaren ของแชมป์รายการ canam ได้ ห้า ซีซั่นติดต่อกัน ในขณะที่แม็กราเรนและเพื่อนนักแข่งอย่างกีวีแดนนี่ฮูคคว้าชัยชนะต่อเนื่องในฤดูกาล หนึ่งเก้าหกเก้า รถยนต์ของแม็กราเรนชนะรายการแข่งขัน canam สิบเอ็ด รายการ โดยทุกรายการอยู่ในปฏิทินการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกอีกด้วย ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ มีหลายๆคนครับที่สามารถเก็บชัยชนะได้ แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เป็นผู้สร้างผู้คิดค้นนำมาแข่งเองและคว้าชัยชนะได้อีกด้วย นั่นทำให้เห็นว่าเขามีพรสวรรค์มีความสามารถมีความอดทนมีความพยายามอย่างมากทำให้เขาเป็นนักแข่งที่ประดับวงการมอเตอร์สปอร์ตไปตลอดกาลในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ บรูซได้ตีพิมพ์หนังสืออัตชีวประวัติของตัวเองในชื่อ Bruce McLaren From the Cockpit ต่อมาในวันที่ สอง มิถุนายนในปีเดียวกัน ระหว่างที่บรูซกำลังทดสอบรถของเขาในการแข่งขัน canam ที่ความเร็ว สามร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ สองร้อยยี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมงที่สนาม goodwood เครื่องยนต์ของเขาก็ได้เกิดระเบิดออกมาอย่างรุนแรง แรงระเบิดนั้นหนักหนาสาหัสมาก ทำให้รถที่วิ่งด้วยความเร็วขนาดนั้นแยกออกมาเป็น สอง ท่อน ทำให้ไม่มีทางที่จะควบคุมรถได้ รถของเขาได้พุ่งไปอัดกับกำแพงคอนกรีตอย่างจัง การปะทะทำให้เกิดลูกไฟพวยพุ่งกว่า สามสิบ ฟุต และบรูซได้เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุในวัย สามสิบสอง ปีครับ การเสียชีวิตของบรูซทำให้วงการมอเตอร์สปอร์ตของโลกนั้นต้องเสียนักแข่งนักสร้างฝีมือระดับเทพไปอย่างน่าเสียดาย แต่แบรนด์อย่าง mclaren นั้นที่บรูซเป็นคนก่อสร้างขึ้นมาก็ยังจะมีต่อไปจนถึงทุกวันนี้ครับ โดยหนังสือที่เขาได้เขียนเอาไว้ก่อนที่จะเสียชีวิตมีข้อความหนึ่งระบุไว้ว่าการทำสิ่งที่ดีที่สุดนั้นคุ้มค่ามาก และความตายที่เกิดจากความพยายามในการทำสิ่งที่ดีกว่าก็ไม่ใช่เรื่องที่โง่เขลาคงจะเป็นการเสียเวลาหากไม่ทำอะไรเลยด้วยความสามารถของตัวเอง เพราะผมรู้สึกว่าชีวิตนั้นวัดกันที่ความสำเร็จ เป็นข้อความก่อนที่เขาจะเสียชีวิต เมื่อมองย้อนกลับไปแล้วมันยิ่งใหญ่มากสำหรับคนคนหนึ่งที่ไม่ได้มีความเพียบพร้อม แต่ก็ยังประสบความสำเร็จจนทุกวันนี้ก็ยังมีคนกล่าวถึงเขาอยู่ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของบรูซเลสลี่แมคลาเรนครับตำนานนักสร้างนักขับผู้ยิ่งใหญ่ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เอาไว้ครับ ถือว่าเป็นการแชร์ข้อมูลกัน ถ้าหากใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆสำหรับ อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องของใครเรื่องอะไรนั้น ผมก็ยังไม่รู้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันต่อไปใน อี พี ถัดไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ